สวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวเพลงของพี่เสือเดี๋ยวให้เจ้าพลังเพลงมาร้องดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมร้องอีกสักเพลงหนึ่งนะครับ เอ่อพลังเพลงเดี๋ยวพลังเพลงมาต่อนะครับเอ่อแต่นักล่ารอยยิ้มเขาไม่มานะครับวันนี้เอ่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าผมเจอเขา <laughs> นะครับเออผมถามว่าวันนี้ไม่มาเลยนักล่านักล่าบอกไม่มาครับเออ ถามว่าไปเขาบอกเขามีธุระนะครับผมก็เลยถามว่าเขาไปไหนนะครับนักล่าเจ้านักล่าไปไหน เขาบอก มันบอกว่ามันไปจริงเพอ ผมก็งงเลยไปไหน ถามไปทำอะไร จริงเพออะไรของมัน ผมก็งงจริงเพอจริงเพอ บอกมันไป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 แก้ไขไป เปลี่ยนชื่อจริงนะ อ๋อไปเปลี่ยนชื่อจริงไปอำเภอผมก็บอกไปอำเภอ มันบอก อำที่ไหนแล้วมันไปจริงไม่ใช่จะไปกับมันปะล่ะมันว่าอย่างเงี้ยดูมันกวนผมเด็ก <laughs> บอกถ้ามันไม่ได้อำถ้าถ้าไม่เชื่อก็ไปด้วยกันก็ได้ว่าอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกเออเออกูยอมมึงจริงเพอปั้นป้าง <laughs> ไปจริงเพอนะครับเออเออนิดนึงนะครับเรียกเขายิ้มหน่อยนะครับ ไปจริงเพอนะ จริงเพอปั้นป้าง นะครับเขาไม่เปลี่ยนชื่อนะครับเออเขาบอกว่าเอ่อตอนนี้เดี๋ยวเขาไปเพิ่มชื่อเขาไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อนักล่าเฉยๆธรรมดาแล้วนะครับเออเขาชื่อเล่นให้เรียกเขาว่า สองแหย่นะครับ ให้เรียกเขาว่าไม่ไม่ให้เรียกนักล่าแล้วให้เรียกเขาว่าสองแหย่ นะครับผมเออ แล้ว ผมก็เลยถามทำไมถึงชื่อสองแหย่ เออ มันก็บอกว่าชื่อนักล่ารอยยิ้มเหมือนเดิมมันแหละชื่อเต็มนะครับแต่ว่าชื่อเล่นชื่อสองแหย่นะครับ เออผมก็งงอะไรของมันนักหนาไอ้นักล่านี่ เออผมก็เลยถามมันนะครับเออมันเป็นยังไง บอกชื่อเต็มก็คือนักล่ารอยยิ้มสองแหย่นะครับเออไปเพิ่มไปเพิ่มชื่อตรงท้ายสองคำนะครับสองแหย่ ผมก็อะไรของมันวะสองแหย่ เออ มาบอกนั่นแหละเออให้ให้เรียกให้เรียกสองแหย่นั่นแหละครับเออสรุปแล้วพูดไปพูดมามันบอกว่า ก็นักล่ารอยยิ้มแหย่แหย่ใช่ไหม เออมันธรรมดาไปมันก็ต้องเป็นสองแหย่จะได้เออกวนหน่อยหนึ่งจะได้ซ่อนซ่อนมุกหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับดูมันดิ <laughs> นักล่ารอยยิ้มสองแหย่มันบอกถ้านักล่ารอยยิ้มแหย่แหย่มันก็ธรรมดาไปนะคนก็รู้ง่ายไปนะครับ ความกวนของมันมีเยอะนะครับไอ้นักล่านี่ <laughs> ต่อไปนี้เขาให้เรียกเขาว่าสองแหย่นะครับเออนิดนึงนะครับ <laughs> ไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปฟังผมร้องเพลงดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนี่นะครับ มันประสาทไม่ค่อยดี เพลงต่อไปเดี๋ยวร้องเพลงนี้ให้ฟังนะครับไปหาพี่ สนิทรักษากันนะครับสักเพลงหนึ่งนะครับคนสุดท้ายครับ นะครับผม ทนฟังกันหน่อยนะครับ ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยังจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไหรฉันรักเธอ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับฟังนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับผู้บริหารด้วยนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับรักษาด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม เอ่อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าพลังเพลงต่อนะครับ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ